ต้นไม้เนี่ยเหมือนคนทุกอย่างเลย ต่างเพียงอย่างเดียวคือเขาพูดไม่ได้ ความร่มรื่นของเมือง ความสดชื่นของเมือง เรื่องของการกักเก็บคาร์บอนของเมือง ก็จะไปตอบโจทย์ของเรื่องของการมีสุขภาพของคนเมืองที่ดีตามมาด้วย แล้วก็เกิดเรื่อง ทำให้เรื่องของความยั่งยืนด้านสิ่งแวดล้อมของเมืองเนี่ย เกิดความสมดุลและยั่งยืนในอนาคตด้วย จริงๆแล้วค่ะรุกขกรมีหน้าที่ในการดูแลต้นไม้จัดการดูแลต้นไม้ในเมืองนะคะให้มีความสมบูรณ์แข็งแรงแล้วก็ไม่เกิดความเสี่ยงอันตรายต่อชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนหรือคนเมืองนะคะซึ่งจริงๆแล้วในการดูแลต้นไม้ตามหลักรุกขกรรมเนี่ยจะดูแลต้นไม้ตั้งแต่ก่อนต้นไม้เกิดเลยจนถึงต้นไม้ตายแล้วเราจะจัดการต้นไม้ยังไงไปถึงเรื่องการตัดแต่งที่เราจะเห็นบ่อยๆนะคะแล้วก็ไปเรื่องของการวินิจฉัยโรครักษาดูแลโรคการค้ำยันนะคะการดูแลไม้ล้อมขุดล้อมไม้ล้อมนะคะจนไปถึงเรื่องของการที่สำรวจสุขภาพและประเมินความเสี่ยงอันตรายของต้นไม้ในเมืองที่เราอาจจะเห็นต้นไม้โค่นล้มบ่อยๆในปัจจุบันนะคะหลายคนยังไม่เข้าใจยังเข้าใจว่าจริงๆแล้วเนี่ยรุกขกรคือคนปีนต้นไม้ แต่จริงๆแล้วไม่ใช่ค่ะรุกขกรเนี่ยเปรียบเหมือนนักวิชาการที่ใช้หลักวิทยาศาสตร์ในการทำงานก็คือเหมือนหมอส่วนคนที่ปีนต้นไม้ข้างบนที่เราเห็นเนี่ยส่วนมากก็จะเรียกว่าผู้ปฏิบัติงานบนต้นไม้ อันนี้ก็จะเป็นอีกวิชาชีพหนึ่งนะคะในศาสตร์ด้านรุกขกรรมเองเนี่ยจะมีอยู่2อาชีพตอนนี้ของประเทศไทยก็คือรุกขกรและผู้ปฏิบัติงานบนต้นไม้วิชาชีพต้นไม้เนี่ยเหมือนคนทุกอย่างเลยต่างเพียงอย่างเดียวคือเขาพูดไม่ได้เวลาเขาเจ็บป่วยเขาไม่สบายอย่างคนเราบอกกันได้แต่พอเป็นต้นไม้เขาบอกไม่ได้รุกขกรค่ะจึงมีหน้าที่สำคัญตรงนี้ในการที่จะต้องมาช่วยนะคะในการตรวจสอบดูแลต้นไม้ต่างๆให้เขายังคงมั่นคงแข็งแรงอยู่ในเมืองได้อย่างสมบูรณ์ปลอดภัย ถ้าพบบ่อยๆนะคะก็จะเป็นเรื่องของการตัดแต่งตามแนวสายไฟฟ้าเองที่มีการตัดอย่างดูแล้วไม่สวยงามแล้วกันค่ะถามว่าปัจจุบันกทม.มีการอบรมหรือตัดแต่งที่ดีขึ้นไหมต้องยอมรับว่าเราดีขึ้นเรื่อยๆในบางเส้นที่เรายังพบว่าต้นไม้เนี่ยยังมีปัญหาเรื่องของการตัดแต่งไม่สวยก่อนอื่นเลยค่ะเราต้องเข้าใจก่อนว่า ตัวเสาไฟฟ้าเองเนี่ยปกติแล้วเนี่ยจะมีสายไฟสายสื่อสารกับสายไฟแรงต่ำเนี่ยอยู่สูงจากระดับพื้นเนี่ยประมาณ 5-6 เมตรต้นไม้กับสายไฟเสาไฟอยู่แนวเดียวกันเลยนะคะอันนี้ก็เป็นเรื่องยากที่จะตัดแต่งให้สวยสภาพปัจจัยแวดล้อมกับสภาพธรรมชาติของต้นไม้เนี่ยอาจจะไม่ได้ไปในทิศทางเดียวกันบางครั้งรุกขกรเองก็ต้องชั่งใจค่ะว่าเราจะเลือกความปลอดภัยหรือเราจะเลือกความสวยงามแต่ในความเป็นจริงแล้วเราอยากเลือกทั้งสองอย่างด้วยกันการตัดกุดหรือตัดโกนก็คือถ้าภาษาอังกฤษเราก็จะเรียกว่าการตัด topping หรือ heading นะคะการตัดแบบนี้แน่นอนก็คือเอาง่ายๆค่ะเหมือนเรามีผมกำลังสวยแล้วเราก็ตัดผมเราออกหมดเลยแล้วเราไปเดินตากแดดเนี่ยเราก็คงร้อน แน่นอนใช่ไหมคะต้นไม้ก็คงร้อนเหมือนกันการตัดกุดเยอะขนาดนั้นต้นไม้เนี่ยเขาใช้ใบในการสังเคราะห์แสงก็คือผลิตอาหารให้กับตัวเขาต้นไม้ก็จะมีพื้นที่ของการสร้างหรือผลิตอาหารเนี่ยได้น้อยลงสุขภาพเขาก็จะทรุดโทรมไปตามกาลเวลาก็จะทำให้เขาเนี่ยมีการแตกกิ่งกระโดงมีการหน้าตัดของการตัดเนี่ยที่กว้างเกินไปก็อาจจะทำให้เกิดการเน่าการผุหรือเป็นแผลแล้วก็แห้งตายณจุดที่ตัดได้เลยตัดต้นไม้ที่ยังดูดีแต่อันนี้เป็นสิ่งที่ประชาชนหลายคนไม่เข้าใจเหมือนเนี่ยค่ะถ้าลองมองดูต้นไม้เขียวๆนะคะแต่ว่าจะมีบางต้นที่จริงๆแล้ว ไม่ได้ ปลอดภัยสุขภาพคือเราเห็นภายนอกว่าเขียวอย่างเงี้ยค่ะแต่จริงๆแล้วข้างในเป็นโพรงผุ กิ่งมีการฉีกหักนะคะคาอยู่นะคะหรือแม้แต่ลำต้นที่เป็นเปลือกร่วม มีโอกาสฉีกหักนู่นนั่นนี่อันเนี้ยก็เป็นสิ่งที่ รุกขกรเนี่ยมองแล้วว่าไม่ได้ละต้องเอาออกประชาชนบางคนก็ยังแย้งกลับมาว่าต้นยังเขียวอยู่เลยทำไมถึงประเมินว่าเสี่ยงก็เลยต้องอธิบายกลับไปให้เข้าใจนั่นหมายถึงว่าต้นไม้ที่เขียวทุกต้นไม่ได้แปลว่าปลอดภัยนะคะ หลักการเลือกปลูกต้นไม้จะมีอยู่3อย่างคือ1 site ก็คือสถานที่นะคะหรือพื้นที่ปลูก Purpose ก็คือจุดประสงค์หรือวัตถุประสงค์ในการปลูกและ3ก็คือ Species ก็คือชนิดพันธุ์ที่เราจะเลือกไปปลูก นั่นหมายถึงว่าการที่จะปลูกในบ้านหรือพื้นที่ใดพื้นที่หนึ่งเนี่ยจะต้องมี3ข้อนี้ประกอบกัน การเลือกปลูกในบ้านก็ต้องดูพื้นที่ก่อนค่ะไซส์ก่อนว่าพื้นที่มีขนาดกว้างเท่าไหร่ สภาพดินเป็นยังไงนะคะต้นไม้แต่ละต้นก็จะทนน้ำท่วมขังหรือว่าทนความแห้งแล้งไม่เหมือนกันบางบ้านอยากได้ผลปลูกมะม่วงบางบ้านอยากได้ดอกหอมให้คุณย่าคุณยายที่บ้านนะคะหรือบางบ้านอยากได้ร่มเงาก็แล้วแต่วัตถุประสงค์รวมถึงอันสุดท้ายเรื่องของชนิดพันธุ์ชนิดพันธุ์มันก็จะมีชนิดพันธุ์ที่ ขนาดเล็กขนาดกลางขนาดใหญ่ซึ่งจะไปสอดคล้องกับสภาพพื้นที่ที่กว้างหรือไม่กว้างชนิดพันธุ์ที่ระบบรากรุนแรงหรือไม่รุนแรงให้ดู3อย่างนี้ประกอบกันบวกกับไม่ควรปลูกต้นไม้อยู่ติดบ้านห่างจากตัวบ้านประมาณ 4-5 เมตร เพราะยังไงระบบรากอะค่ะแผ่ได้ไกลกว่าทรงพุ่ม เห็นต้นไม้เนี่ยทรงพุ่มกว้างเท่าไหร่ระบบรากเข้าไปได้มากกว่านั้นถ้ามีพื้นที่มากพอ ปัจจุบันนะคะกรุงเทพมหานครเองเนี่ยก็มีพื้นที่สีเขียวตารางเมตรต่อคนเนี่ยอยู่ที่8กว่าๆแล้วนะคะปัจจุบันมี พื้นที่ร่มไม้ของเมืองอะค่ะหรือ Tree Canopy เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 15-18 ของพื้นที่กรุงเทพมหานครและในอนาคตข้างหน้าภายในปี 2573 เนี่ยเราจะ ขับเคลื่อนเพื่อให้มีพื้นที่สีเขียวเนี่ยนะคะอยู่ที่ประมาณ 10 ตารางเมตรต่อคน ซึ่ง องค์การอนามัยโลกเนี่ยได้ระบุไว้ว่าค่าเฉลี่ยอย่างต่ำก็คือ 9 ตารางเมตรต่อคน บวกกับพื้นที่ร่มไม้อะค่ะ ก็จะมีการเพิ่มให้ไปถึงที่ประมาณ 30% ของพื้นที่กรุงเทพมหานคร ซึ่งปกติแล้วเมืองเนี่ยก็ควรมีพื้นที่ร่มไม้เนี่ยอย่างน้อยอยู่ที่ประมาณ 30-40 บ่งบอกถึงเรื่องของความร่มรื่นของเมือง ความสดชื่นของเมือง เรื่องของการกักเก็บคาร์บอนของเมือง ก็จะไปตอบโจทย์ของเรื่องของการมีสุขภาพของคนเมืองที่ดีตามมาด้วย แล้วก็เกิดเรื่อง ทำให้เรื่องของความยั่งยืนด้านสิ่งแวดล้อมของเมืองเนี่ย เกิดความสมดุลและยั่งยืนในอนาคตด้วย ต้นไม้ ส่งผลต่อสุขภาพของคนเมือง ส่งผลต่อเมืองที่ร่มเย็นมากขึ้น ลดภาวะโลกร้อน จำนวนต้นไม้ที่มากขึ้น เป็นไปไม่ได้ที่เซียงจะดูแลได้ด้วยตัวของเซียงเองคนเดียว ต้องให้ทุกคนเข้ามามีส่วนร่วมในการตรวจสอบดูแล ต้นไหนสุขภาพดี โอเค ไม่มีปัญหา ต้นไหนผิดปกติช่วยแจ้งมา ต้นไหนเกิดความเสี่ยงอันตรายยืนต้นตายแล้วดูแล้วบางคนอาจจะเก่งแล้วค่ะว่าต้นนี้เริ่มมีความเสี่ยงแจ้งค่ะ เราจะได้มีการจัดการรวมถึงในเรื่องของการช่วยกันดูแลต้นไม้ของกรุงเทพมหานครนะคะ แจ้งผ่านทัฟฟี่ฟองดูก็ได้ค่ะ ให้เจ้าหน้าที่ออกไปตรวจสอบแล้วก็ดูแลรักษาต่อไปนะคะ ถ้าประชาชนท่านใดมีความสนใจเรื่องเกี่ยวกับงานด้านรุกขกรรม หรือหลักวิชาการด้านรุกขกรรม สามารถติดต่อได้ในเพจกรุงเทพมหานคร และหากมีข้อร้องเรียนหรือข้อติดขัดปัญหาเรื่องต้นไม้ใหญ่ สามารถติดต่อได้ที่ พื้นที่เขตท้องที่นะคะ หรือสามารถแจ้งไปในระบบทัฟฟี่ฟองดูเพื่อให้เจ้าหน้าที่ของกรุงเทพมหานครจัดการในเบื้องต้น ส่วนในเรื่องการจัดกิจกรรมเกี่ยวกับการปลูกต้นไม้ในเมืองหรือพื้นที่อื่น ๆ ที่เราจะเพิ่มพื้นที่สีเขียวให้กับเมืองค่ะ จริงๆเซียงอยากจะแนะนำหรือฝากในเรื่องของการหลัก 3 ข้อที่เคยแจ้งไว้ในเรื่องของ Size สถานที่ Purpose วัตถุประสงค์ แล้วก็ Species ที่เราต้องเลือกนะคะ ซึ่งสิ่งเหล่านี้ 3 อย่างนี้ค่ะ จะทำให้การปลูกต้นไม้ของเมืองเนี่ยมีความถูกต้องเหมาะสม และเกิดความยั่งยืนในอนาคต ไม่เกิดปัญหาตามมาในอนาคตได้นะคะ